สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 2 สิงหาคม 2566 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนได้ให้คำมั่นกับคนหนุ่มสาวในประเทศว่าทุกคนจะมีอนาคตที่มั่นคงปลอดภัยและมีเสรีภาพในบ้านเกิดของตน โดยเซเลนสกี้นั้นกล่าวสุนทรพจน์ทางวิดีโอในวันแห่งรัฐธรรมนูญของยูเครนบอกว่ารัฐสามารถและต้องให้โอกาสคนรุ่นใหม่อย่างเต็มที่ในการใช้ชีวิตที่มีเกียรติมีอารยธรรมปลอดภัยและมีเสรีภาพของชีวิต เขามอบหนังสือเดินทางเล่มแรกให้กับเด็กชายและเด็กหญิงในช่วงวันหยุดและกล่าวขอบคุณสำหรับความศรัทธาต่อยูเครนของพวกเขาเซเลนสกี้ประกาศวันแห่งรัฐยูเครนขึ้นเมื่อ2 ปีก่อนโดยกำหนดในวันครบรอบคริสตศาสนาของอาณาจักรยุคกลางของจักรวรรดิรุสเคียฟเมื่อปีคริสตศักราช 988 แต่จากการลงมติของรัฐสภาเมื่อเร็วๆนี้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปจะมีการเลื่อนวันออกไปอีก 13 วันเพื่อสอดคล้องกับปฏิทินเกรกอเรียนสมัยใหม่ ในสุนทรพจน์เซเลนสกี้ยังได้รายงานถึงการพบปะกับนายกรัฐมนตรีมูฮัมหมัดบินอับดุลรามันอันธานีของกาตาร์ด้วยซึ่งให้สัญญาว่าจะช่วยเหลือในการนำเด็กยูเครนที่ถูกลักพาตัวกลับจากรัสเซียและจะรื้อฟื้นข้อตกลงในการส่งออกธัญพืชของยูเครนอีกครั้ง เนื่องจากสุนทรพจน์ถูกบันทึกไว้ก่อนที่ขีปนาวุธจะถล่มเมืองดานิโปรเซเลนสกี้จึงไม่ได้กล่าวถึงเหตุระเบิดในวิดีโอของเขาอย่างไรก็ตามเขาประณามการโจมตีครั้งนี้ผ่านเทเลแกรมในภายหลังว่าเป็นการก่อการร้ายด้วยจรวดของรัสเซียซึ่งรัสเซียจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ จากข้อมูลเบื้องต้นของทางการมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3คนจากเหตุการณ์ขีปนาวุธถล่มเมืองดานิโปรและจากข้อมูลของเซเลนสกี้ระบุว่ายังมีอาคารสืบราชการลับของ SBU ของยูเครนซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับตึกอพาร์ตเมนต์ก็ถูกโจมตีด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ฝากฝั่งของยูเครนนั้นก็มีการตอบโต้ฝั่งรัสเซียด้วยการส่งโดรนเข้าไปโจมตีกรุงมอสโกอีกครั้งในช่วงเช้าของวันที่ 1 สิงหาคม 2566 นะครับก็เลยทำให้อาคารแห่งหนึ่งนั้นได้รับความเสียหายแต่ว่าทางการของรัสเซียก็บอกว่าโดรนทั้งหมดนั้นถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเมื่อผู้นำยูเครนนั้นออกมาบอกกับคนรุ่นใหม่ว่าจะต้องมีอิสรภาพมีเสรีภาพมีความปลอดภัยมีอารยธรรมและก็ใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับถึงการต่อสู้ระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังดำเนินการสู้รบอยู่กับทางด้านรัสเซียนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับความเคลื่อนไหวของผู้นำยูเครนที่ออกมาให้สัญญากับชาวยูเครนนะครับว่าอย่างไรเสียยูเครนนั้นก็จะต้องได้รับชัยชนะและสิ่งสำคัญนั้นก็คือจะปลดปล่อยเสรีภาพให้กับคนรุ่นใหม่ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยยูเครนนั้นอยู่ภายใต้การถูกจองจำหรือว่าการถูกจำกัดเสรีภาพอย่างไรนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นยูเครนก็มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะ ดำเนินการหลายสิ่งหลายอย่างได้ด้วยตนเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่กำลังเป็นปัญหานั้นก็คือกรณีที่พวกเขาต้องการที่จะเข้าเป็นชาติสมาชิกของนาโต้แต่ว่ารัสเซียนั้นไม่ยอมแล้วก็ทวงถามถึงสัญญาที่เคยทำเอาไว้ตอนที่มีการแยกเอกราชออกจากทางด้านสหภาพโซเวียตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ